สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะ เอ้ย ไม่ใช่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปพูดพศเกิดตัวเอง เพราะวันนี้วันเกิดแก้วนะคะ ก็เลยท่องวันเกิดตัวเอง เพราะมีแต่คนถามจะซื้อหวยนะ อ่า มาดูกันว่าทั้งเจ็ดวันจะซื้อเลขอะไร ง่ายๆสั้นๆ วันนี้ไม่เยอะนะคะ คนเกิดอาทิตย์ จันทร์ ศุกร์ อาทิตย์จันทร์ศุกร์สามวันนี้ให้ซื้อเลขการทำบุญไปดูเลขปล่อยปลาเมื่อเช้าก็ได้ อาทิตย์จันทร์ศุกร์นะคะ แล้วคนที่อยู่นอกกลุ่มแก้ว เดี๋ยวแก้วจะลงให้ว่าแก้วปล่อยปลาไปเท่าไหร่ใน Facebook นะคะ อาทิตย์จันทร์ศุกร์ แล้วก็เลขทำบุญ อัง อังคารให้ซื้อเลขการทำงานนะคะ วันเริ่มต้นการทำงานหรือเงินเดือนปัจจุบันก็ได้ วันพุธให้ซื้อเลขคุณพ่อ วันพฤหัสให้ซื้อเลขเบอร์มือถือตัวเองนะ เลขเบอร์มือถือตัวเอง แล้วก็วันเสาร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับ คนที่คุณรู้สึกรักและผูกพันที่สุด จะเป็นรักแบบไหนก็ได้หมดเลยนะคะ ลองดู ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ